เห็นตัวเลขเป็นมึงกึ่งอยู่ไหมตัวเลขเป็นมึงกึ่งอยู่ไหม เพิ่นเอาเงินมาให้
ค่ะ
เอาเงินมาให้อันแปดร้อยหกสิบสี่บาท
อืม
บัดนี้ก็เลยมาบัดนี้ฝันไหมบัดนี้ บัดนี้เพิ่นก็เลยมาเขียนฝันว่าพอมาเขียนให้สองตัวบัดนี้
ค่ะ
สี่สามกับ สี่ห้า
ค่ะ
ก็เลยอัน ก็เลยเจ็บใส่ถุงไว้ก็เลยมาว่ากอดอกไว้อะตื่นขึ้นมาก็
อืม
จนในความฝันตื่นขึ้นมาในความฝัน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แอลสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบมาพอกันเด้อพี่น้องวันนี้ก็มาตามนัดเนาะ
ค่ะ
เอฟ ซี ก็ล่อค่อยโทรไปหาเจ๊ตังมาสั้น ว่าอยากได้ตัวเลขแนวทางตำลาวว่าสั่น
อ๋อตำลาวมีสี่สามกับ
ตาม
สี่ห้า
โอ้ได้มาแล้ว
จ้ะ
เป็นจังไดได้มาจังไดค่ะเพิ่นมาบอกบอกให้จังไดหรือว่า
ค่ะเพิ่นมาบอกคือเก่าแต่ว่าเลขสามตัวได้
เป็นเลขถูก
ได้แปดหกสี่
เลขสามตัว
จ้ะ
ได้แปดหกสี่
จ้ะ
อ๋อเดี๋ยว เขียนตัวเลขไว้ก่อน อ่าว่าไม่กันดูค่ะน้องแอล
อัน
สามตัว
สามตัว
มีจักหาง
หางเดียว
หางสามตัวมีหางเดียว
จ้ะ
แปด
หกสี่
หก สี่
แล้วก็สี่ห้า
สองตัวมีจักหาง
สองหาง
สองหางสี่ห้าบ่
สี่ห้าสี่สาม
ค่ะ อันนี้เป็นตัวเลขของน้องแอลนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าเมื่อวานนี้ เอฟ ซี เนาะมาทายลงไป
จ้ะ
เอฟ ซี เพิ่นกะ อยากได้ตำลาว
ค่ะ
เพราะว่าเขาลงไปในคลิปบัดนี้น้องแอลบอกว่า ตำลาวน้องแอลเข้าและเอ่อทั้งบนและล่างบ่ค่ะ
ค่ะ
อืม ตัวนั่นนี่ ได้มากก็คือ คือกันกับจังสี่บ่
แม่นค่ะ
คือปูมาบอกบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
อืม ค่ะ เอฟ ซี โทรมาหาอยู่บ่น้องแอล
ก็โทรมาอยู่
อ๋อมาท้ายอันมาอันหาแนวทางฝาก เอฟ ซี ข้าน้ำบ่เฮ้ย
ครับ
โอ้เจ้าบ่เป็นผู้เก็บ
เนี่ย
อืม
เป็นผู้เจ๊กบิน
จ้าก็เป็นผู้อันนั้นแท้ผู้เช็คแท้ <laughs> นะคะ สำหรับท่านไหนที่ติดตามรอคอยเนาะแอลเนาะนะคะ
ค่ะ
เมื่อนี้ก็ได้มาแล้ว มันเป็นความฝันบ่แอล
ค่ะความฝัน
เว้าให้ เอฟ ซี ฟังได้อยู่บ่ค่ะว่าฝันจังใดคือได้ตัวเลขตัวนี้มาแหม
อันเว้าได้อยู่ค่ะฝันว่าอันเพิ่นเอาเงินมาให้
อืม ค่ะ
เอาเงินมาให้อันแปดร้อยหกสิบสี่บาท
อืม
บัดนี้ก็เลยมาบัดนี้ฝันไหมบัดนี้บัดนี้เพิ่นก็เลยมาเขียนฝันว่าพอมาเขียนให้สองตัวบัดนี้
ค่ะ
สี่สามกับสี่ห้า
ค่ะ
ก็เลยอันก็เลยเจ็บใส่ถุงไว้ก็เลยมาว่ากอดอกไว้อะตื่นขึ้นมาก็จนในความฝันตื่นขึ้นมาในความฝันเราเห็นตัวเลขเป็นมึงกึ่งอยู่ไหม
อืม อืม
ก็เลยว่าเอออันก็เลยว่าโอ้คืองามแท้ก็เลยว่าสิ
อืมค่ะของใครเนี่ยของเจ้าบ่
แม่นค่ะ
โอ้ เอฟ ซี โทรมา
แม่นค่ะ
โอ้อ่ะว่าให้ เอฟ ซี ฟังก่อนเนาะแป๊บหนึ่งเนาะ
จ้ะ
นะคะอ่ะค่ะโตอันน้องเอลว่าจะได้เกาะ
แล้วก็บาดนี้เพิ่นก็เขียนให้เพิ่นก็เขียนให้มีสี่ห้าสี่สามแล้วก็
อืม อืม
มีแปดหกสี่
หืแปดหกสี่ก็คือสามตัว
จ้ะ
คือว่าเพิ่นเอาเงินให้
แม่น
แปดร้อยหกสิบสี่
แม่น
โอ้แต่ว่าสี่ห้ากับสี่สามนี่
จ้ะ
เพิ่นเฮ็ดจะได้เกาะ
เพิ่นเขียนใส่หนังสือใส่กระดาษขาวๆแล้วเพิ่นดึกให้เลยจ้ะ
อืมสี่ห้ากับสี่สาม
เพิ่นว่าเลขลาวเด้อเพิ่นว่าเพิ่นที่ว่าจั่งซี้แล้วเพิ่นก็ไปเลย
เขียน โอ้ก็คือสี่ห้ากับสี่สามเขียนให้ดึกใส่ให้เลย
จ้ะ แม่น
ดึกคือเก่าบ่คะน้องเอล
ดึกแล้วก็รับเอาคือเก่า
โอ้
บัดนี้ก็เลยอั่นก็ก็ก็เลยอั่นเลยดึกไว้แล้วก็เลยใส่กระเป๋าไว้แล้วก็เพิ่นไปแล้วก็เปิดเบิ่งคือเก่า
อืมแสดงว่าคล้ายๆกับว่าจะเป็นจังซี่พี่น้องไม่ว่าจะเป็นตำไทยหรือตำลาวเนาะเพราะว่าลักษณะของปูเพิ่นมาให้แต่ละครั้งเพิ่นจะเฮ็ดแต่แบบนี้บ่เจตังถามเนี่ยเพิ่น
ค่ะ จ้ะ ไม่เฮ็ดแบบนี้ตลอด
เป็นจังซี่ตลอด
เป็นจั่งซี้ตลอด
บ่ว่าไทยบ่ว่าลาว
บ่ว่าไทยบ่ว่าลาว
อืมคือก่อนหน้านี้น้องแอลก็บอกว่าเขาสามตัวเนาะพี่น้องล่าสุดเนาะสามตัวบนแล้วก็สองตัวล่างนะคะ
ค่ะ
กะขออนุญาต เอฟ ซี เด้อพี่น้องตัวเลขเพิ่นว่าตรงกันอย่าว่ากันน้องก็ยืนยันอยู่เสมอนะคะว่าเพิ่นว่าเพิ่นเป็นความฝันของเพิ่นจะสีนะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
กะเฮากะให้เบิ่งเป็นแนวทางค่ะพี่น้องมันตรงกันมันก็ดีอยู่ได้เนาะแอลมันบ่เปลืองเงิน
จ้ะ จ้ะ <laughs>
นะคะ
จะเกิดจะได้แล้วมันมันก็ตรงกันเนาะเฮากับบ่ฮู้ว่าเฮาก็บ่เคยรู้จักกันกับแม่ไก่
ค่ะ ค่ะ
บ่ฮู้ซ้ำว่าเราเป็นไผ <laughs> ก็เจ้าของบ่ได้เล่นโทรศัพท์หาก็ได้จับโทรศัพท์มื้อนี้ละ
อืมแม่นบ่
ลูกไปโรงเรียน
อืม เมื่อนี้เป็นวันพุธเนาะ
<laughs> แม่น
ลูกไปโรงเรียนนะคะ
ท่านแบบปิดเทอมอยู่แม่นปิดเทอมก็บ่ได้จับอีกดอกโทรศัพท์นี่ <laughs> ลูกเจ้า
ลูกเล่นเนาะ
จ้า
นะคะ อ่ะสำหรับ เอฟ ซี นะคะที่เอ่อรอคอยนะคะ ติดตามตัวเลขแนวทางของน้องแอ๋ววันนี้เป็น วันพุธที่ ยี่สิบหกมีนาคม
จ้า
พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะ
จ้า
ตามคำขอ เมื่อวานน้องแอ๋วนัดเจ๊ตังก็ประมาณสามโมงเนาะพี่น้องก็มาตามสัญญามาหายแล้วเด้อพี่น้องนะคะ เพราะว่าน้องแอ๋วบอกว่า ว่าจะไดก่อนน้องแอ๋วปู
ปู่เพิ่นให้อันเงินอันแปดร้อย หกสิบสี่บาท
ค่ะ
กับอันสี่ห้ากับสี่สาม
กับสี่หากับสี่สาม
จ้า
เงินนี่ให้แปดหกสี่
จ้า
ตัวนี่สามตัวนี่
จ้า
ก็คือเอาเป็นเงินให้
แม่น
โอ้
สองหางอันเลขสองตัวนะเพิ่นเขียนให้เพิ่นถิ่มให้ขึ้นหลังคือเก่า
สำหรับเลขสองตัวนี่เขียนให้
จ้า
เขียนให้แล้วก็โยนขึ้นหลัง
แม่น
น้องแอลก็เปิดเบิ่งว่า
ย้อนขึ้นหลังแล้วเพิ่นหนีไปแล้วแอลก็เปิดเปิงในความฝันจ้า
บ่ แดงบ่
แดงมึงกึ่งแล้ว
<laughs> สีแดงเลยบ่ค่ะ
จ้า
ปา
หนูก็ซื้อไว้แล้ว
ด อืมอันตัวนี้น้องแอลซื้อไปแล้วมันบ่
จ้า
ตำลาวพี่น้อง
จ้า
เอาฝาก เอฟ ซี อวยพรให้ เอฟ ซี ถึงน้ำแน่น้องแอล
อวยพรให้ เอฟ ซี ถูกสุขุสุขคนเด้อจ้า
บางคนว่าว่าท่านได้ถือจักเถื่อน้ำน้องแอลหันให้ถือแน่งวดนี่ว่าสัน
ค่ะ จ้าจ้าขอให้ถือทุกคนเหล่างวดนี้อาจจะถือก็ได้
ค่ะ
ค่ะเพราะว่ามันก็เฮาก็บ่แน่นอนเนาะมันเลขเนาะเพิ่นหมุนจักเพิ่นสิหมุนจังใดล่ะ
อืม
ว่าว่าอยากให้อยากให้ เอฟ ซี ถูกสุขูสุคนนั่นล่ะแต่ว่ามันเฮ็ดจะได้ทำบ่ถือก็อย่าว่ากัน
ก็ให้ เอฟ ซี เข้าใจเนาะน้องแอลเนาะคือมันเป็น
จ้าก็ให้เอฟ ซี เข้าใจเพราะว่าเฮาก็
ความเชื่อของเฮา
ของเชื่อของเฮา
เพราะว่าถ้าน้องแอลสิขอนี่น้องแอลสิแบบขอปูแมันบอกก่อนนอนนี่ ได้ขอปูบ่เมื่อคืนนี่
ยามยาม บ่ได้ขอค่ะเพราะว่ามีแต่เข้าความฝันอย่างเดียว
หมายความว่าเพิ่นสิมาหาเลยบ่
แม่นค่ะ
อ๋อ
เพิ่นมาหาอย่างเดียวเพราะว่ามันบ่ได้เฮาบ่ได้เข้าความฝัน เพิ่นมาหาเฮาอย่างเดียว
อืม บ่ได้เอาไปแบบว่าขอเพิ่นในฝัน
บ่
แต่ว่าขันฮอดยามเพิ่นสิมาหาเลย
จ้ะ
อ๋อ แสดงว่าปูรับรู้เมื่อวานนี่ว่าน้องแอลสิให้ตำลาว
จ้ะ
เพิ่นก็เลยเข้าความฝัน
แม่น
ความฝันเมื่อคืนนี่เอาเงินให้แปดหกสี่
จ้ะ
ซึ่งคำว่าเอาเงินนี่เคยแตกตอนนั้นเคยว่าเก่างวดเนาะของรัฐบาลบ่
แม่ค่ะ
เก่างวดนะคะแต่ว่า วันนี้งวดไอ้วันนี้เราขอตำลาว งวดที่ผ่านมาน้องแอลบอกว่าเข้าล่างกับบนเจ็ดสองกับยังเกาะ
เจ็ดสองกับ ห้าสามหก
ว่าหันไหม
จ้ะ
บ่แมนอันตำลาวไหม
ตำลาวแปด เก้าแปด
อืม กับ
สองเจ็ด
สองเจ็ดเนาะ
จ้ะ
ก็คือเขาทั้งบนและล่างเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าหาสามหกนั่นเป็นเลขไทยเด้อพี่น้อง
จ้ะ
อ่ะวันนี้ตำลาวให้ เอฟ ซี ดู แล้วก็ให้แคปหน้าจอนะคะท่านผู้ชม ผู้ใดที่เรียกร้องขอมา อ่ะ นี่เนี่ย ฝันว่าจังได
ก็ฝันว่าพ่อเพิ่นเอาเงินมาให้
ค่ะ
แปดร้อยหกสิบสี่บาท แล้วก็บาทนี้เลขสองตัวเพิ่นเขียนให้
อืม
สี่ห้ากับสี่สาม
ค่ะ
เพิ่นเขียนให้เพิ่นก็ดึกขึ้นหลัง บัดนี้แอลอันตัวแอลก็รับเอา
อืม
จ้ะ
ค่ะ กะเป็นตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อนะคะอ่ะแคปหน้าจอนะคะ โอเดี๋ยวเด้ออ่ะแคปหน้าจอแปดสี่หก สี่ห้าแล้วก็สี่สามแต่ว่าสามตัวนี่ เอฟ ซี ก็อย่าลืมตัดเลนเนาะน้องแอลเนาะ
จ้ะ
แปดหกหกแปด
จ้ะ
แปดสี่สี่แปด หกสี่สี่หกนะคะ
จ้ะ
อืม อ่ะน้องแอลขอบคุณหลายๆค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ให้ เอฟ ซี สุกๆมันหมานเด้อพี่น้องจังใดก็ย้ำเป็นแนวทางนะคะก็ขอให้ เอฟ ซี ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชม น้องไฮมากก็คือเป็นแนวทางเท่านั้นย้ำนะคะ เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ